สวัสดีนะครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายYฟังฟินฟินนะครับ รีรันนิยายYในดวงใจวันนี้ เรื่องมาเฟียที่รักเสนอเป็นตอนที่ 118 นะครับ ตอนที่ 118 ที่มีชื่อว่า คิดถึง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายYฟังฟินฟินกันด้วยนะครับไอ้เข้มนั่งซดก๋วยเตี๋ยวไก่ที่พวกลูกน้องของมันซื้อมาฝากจนหมดเกลี้ยง ในขณะที่พวกสามตัวนั้นผลัดกันเข้าไปอาบน้ำ มีพวกมันอยู่ถึงจะเสียงดังไปหน่อย แต่ก็ไม่เคยเหงา มันลุกขึ้นยืนแล้วเก็บถ้วยออกไปที่หลังระเบียงที่มีอ่างล้างจานอยู่ ก่อนจะล้างถ้วยใบนั้นไปด้วยใบหน้าที่เหม่อลอย เขาต้องการอะไรจากเรากันแน่ ในใจมันคิดวกวนไปมา ต้องการให้เราเป็นของเขาแค่คนเดียวจริงๆ อย่างนั้นเหรอ คิดอย่างนั้นจริงเหรอ ลูกพี่ คิดอะไรอยู่ ไอ้นนท์มันเอ่ยถามเมื่อเห็นว่าไอ้เข้มนิ่งไปนาน ไอ้นนท์ มึงมีบุหรี่ไหม อ้าว ของพี่ล่ะ เฮ้ย เมื่อวานยังเห็นอยู่เลย เดี๋ยวนี้ พี่หนักไปหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นนท์มันพูดพร้อมกับเขย่าซองบุหรี่ที่ว่างเปล่า แล้วมันก็หันมาถามด้วยความเป็นห่วง เปล่า ไม่ใช่กูโว้ย ไอ้ยักษ์นั่น หมดเกลี้ยงเลย ไอ้ยักษ์ พี่หมายถึงคุณฟังซัวน่ะเหรอ เอาจริงๆนะเว้ยพี่ ระหว่างคุณฟังซัวกับเสี่ยกวง ฉันว่าคุณฟังซัวนั่น ฉันไฟเขียวให้เขามากกว่านะ ไอ้เข้มหันไปมองหน้าไอ้นนท์แล้วกุมขมับตัวเองก่อนจะถอนหายใจออกมา ก็นี่ไงเล่าที่มันกำลังกังวลอยู่ นี่แม้แต่ไอ้นนท์เอง ก็สนับสนุนเรื่องเขาเหรอเนี่ย สรุปมึง ไม่มีบุหรี่ใช่ไหม ไอ้นนท์มันส่ายหน้าไปมาพร้อมกับมองหน้าอีกคนที่คล้ายกับกำลังกลัดกลุ้มอะไรนักหนา พี่ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม คุยได้นะ อย่าเก็บไว้คนเดียวสิ จริงๆ ถ้าพี่กำลังคิดเรื่อง เฮียฟรังอยู่แล้วก็ ฉันว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเถอะพี่ ฝืนใจตัวเองไป ก็เท่ากับทุกข์ใจเปล่าๆ ไม่มีความสุขหรอก ไอ้เข้มหันไปมองส่งสายตาซึ้งให้กับไอ้นนท์จนในที่สุดมันก็เริ่มส่งยิ้มจางๆออกมาได้บ้าง เอาจริงๆนะพี่ ถึงพี่จะมีใคร พวกเราก็ยังนับถือพี่เสมอ ในฐานะ ลูกพี่นะ ใช่แล้ว ใช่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  ถูกต้อง ไม่ต้องคิดมากเลย พวกเราน่ะ ยังนับถือพี่เหมือนเดิม ไอ้ปอนรีบโผล่หน้าออกมาทันทีที่ได้โอกาส จากนั้นไอ้นบก็ตามมาด้วย แล้วไอ้ปอนกับไอ้นบก็เข้ามาเสริมทัพด้วยอีกแรง เพราะสังเกตได้ว่าไอ้เข้มมักพยายามทำตัวให้เข้มแข็งให้สมกับชื่อของมันเสมอ เพื่อคอยปกป้อง และคอยช่วยเหลือลูกน้อง ที่มันถือว่าเป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่เด็ก เรามีกันอยู่แค่นี้นะ แค่พี่มีความสุข เราก็โอเคแล้ว พูดมากนะ กูยังไม่ได้บอกเลย ว่ากูจะคบกับเขา พวกมึงเนี่ย พูดเป็นตุเป็นตะเลยเนาะ และแล้วคนขี้ชงอย่างไอ้นบก็ถูกไอ้เข้มมันล็อกคอเอาไว้ ท่ามกลางเสียงหัวเราะของทุกคน ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร พวกมัน ก็ไม่มีวันทิ้งกันแน่นอน เมื่อเสียงนาฬิกาปลุกที่ตั้งเอาไว้ดังขึ้นในเวลา 8 โมงเช้า ไอ้เข้มและทุกคน รีบดีดตัวลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัว เพราะมีเรียนในเวลา 10 โมง พวกมันต่างพากันรีบเร่ง เพื่อจะไปให้ทันเวลา ในขณะที่วิ่งลงบันไดหอพักนั้น ก็ต่างพากันหยอกล้อกันเสียงดังลั่น ลงมาตามภาษา เวลาไปไหนมาไหน พวกมันก็ส่งเสียงเกลียวกราว เสียงดังกันอย่างนี้เสมอ ทันใดนั้นเสียงที่ดังอึกทึกครึกโครมอยู่เมื่อกี้นี้ก็เงียบสงบลง เมื่อเห็นรถยนต์คันหรูของเสี่ยกวง แล่นมาจอดอยู่ที่ตรงหน้าหอพักพวกมัน พอดิบพอดี ทุกคนต่างพากันมองหน้ากันเลิ่กลั่ก พอคนในรถ เลื่อนกระจกรถลงพร้อมกับโปรยรอยยิ้มออกมา ให้พวกมันได้เห็น เล่นเอาอึ้งกันไปเลย ในที่สุด มันก็ถูกเขา จู่โจมเข้าให้ซะแล้วสิ ขึ้นรถมาสิเข้ม เดี๋ยวเสี่ยไปส่ง แต่นี่มันไม่ใช่คำเชิญ มันเป็นคำสั่งมากกว่า เพราะพวกมันคงปฏิเสธอะไรไม่ได้ นอกจากเดินเรียงหน้ากันก้าวขึ้นไปบนรถยนต์อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัว ส่วนไอ้เข้มก็ต้องไปนั่งข้างเสี่ยกวงตามระเบียบ พอขึ้นรถไปได้มันก็เอาแต่เงียบจนคนข้างๆเริ่มหงุดหงิด สักพักเสี่ยกวงก็ควักเอาเอกสารบางอย่างออกมา จากกระเป๋าสีดำที่เขาถืออยู่ จากนั้นก็วางแหมะลงที่ตักของไอ้เข้ม อะไรวะ หัวใจของมัน เริ่มตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วล่ะ บางที ในเวลาอย่างนี้ ก็อดที่จะนึกถึงคุณฟังซัวขึ้นมาไม่ได้ มันนึก อยากให้เขามาอยู่ใกล้ๆจัง เอ๊ะ ว่าแต่ทำไม จู่ๆ ถึงนึกถึงเขาขึ้นมาได้เนี่ย ในขณะที่มันกำลังจ้องมองที่เอกสารแผ่นนั้นอยู่ พอเงยหน้าขึ้นมาอีกที ก็พบว่าเส้นทางที่จะต้องเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยนั้น มันไม่ใช่เส้นทางเดิม เอาแล้วไง แล้วมันก็ต้องตกใจไปมากกว่าเดิมอีก รถคันที่มันนั่งมากับเสี่ยถูกสั่งให้แยกออกไปอีกทาง จากรถที่พวกสามแฝดนั้นนั่งมา เสี่ยครับ นี่ไม่ใช่ทางไปมหาลัยนี่ แล้วใครบอกว่าฉันจะพาไป อะไรนะ ไอ้เข้มคิดอยากให้คุณฟังซัวมาอยู่ตรงนี้จริงๆซะแล้วสิ คุณฟังซัว ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนนะ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 118 ของนิยายวายเรื่องมาเฟียที่รักครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตามลุ้นว่าเสี่ยกวงจะพาไอ้เข้มไปไหนกันแน่ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนต่อไปไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ